อาม่าอธิบายให้คนในครอบครัวจำเป็นจะต้องโอนเงิน หกแสน กว่าบาทไปให้กับบุคคลอ้างตัวเป็นเจ้าหน้าที่ถ้าไม่โอนไปเงินที่อาม่าเคยโอนก่อนหน้านี้มันจะสูญอ้างว่าเป็นเจ้าที่สำนักงานการเงินของมาเก๊าให้เงินกับอาม่าแต่อาม่าต้องชำระภาษีก่อน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเงิน หกแสน กว่าบาทอาม่าเนี่ยขอเวลาหาเงินวิชาชีพไม่หาเงินต้องนำมาจ่ายภายในเวลา สิบห้านาฬิกาไม่โอนมาอาม่าจะถูกลบ user หรือว่าลบ account ของตัวเอง
อืม ครับ
แล้วเงินที่เคยโอนมาให้เขาจะหายไปหมด
เออ
ให้เราเนี่ยวันนี้โอนเงินเพื่อไปจ่ายไอ้ตรงเนี้ยหกหกแสนกว่าเราก็จะถอนเงินได้
เข้าล็อกเขาเลยนะเขาโดนกันอย่างนี้กันทั้งนั้น
ไม่ใช่ว่าว่าต้องเงินตรงเนี้ยว่าต้องได้คืน
ได้คืนยังไง
ได้คืนประเดี๋ยวถ้าเราโอนเข้าไปเจ้าหน้าที่คนเนี้ยเขาช่วยเรา
จะช่วยได้ยังไงทำไมเราต้องเอาเงินเพิ่มไปเพิ่มให้เขาอะ
ให้เขา
ถ้าเขาช่วยเขาต้องโอนเงินมาคืนหรือเสียได้ตังค์ก็ต้องเสียไปเพราะว่าหรือจะเพิ่มเงินลงไปให้มันอีกทำไมหรือเชื่อเฮียเถอะเสียแล้วเสียไป
ไม่ยอมเสียอีกเรียกอีช่วย
อีช่วยยังไงอีรู้จักหรือล่ะ
อี ยังไม่รู้จักอีบอกว่าเราเป็นลูกลูกทีมเขา